ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ เมืองลับแลที่บ้านน้ำซับหยด การที่พระป่ากรรมฐาน ออกรุกขมูลในดงดิบ บำเพ็ญตบะธรรมโดยแวดล้อมไปด้วยสิ่งลี้ลับหน้าขนพองสยองเกล้า ก็เพื่อพิสูจน์ธาตุแท้ของท่านว่า ยังรักตัวกลัวตายอยู่หรือไม่ ยังอะไรใยดีในสังขารขันขนาดไหน ทั้งนี้เพราะ ก่อนออกจาริกธุดงค์อยู่ในป่าเขา ทุกท่านได้อธิษฐานขอยอมตายถวายชีวิต ตั้งแต่วินาทีแรกที่สมาทานธุดงค์แล้ว หลวงปู่รูปหนึ่ง ลืมตาดูโลกที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่1 พฤษภาคม 2470 สมัยเด็ก ได้เล่าเรียนในโรงเรียนประชาบาลที่บ้านนาตรังข้างบ้านของท่านนั่นเอง โรงเรียนสมัยนั้นเป็นศาลาวัดเก่าๆหลังคามุงแฝก จบประถมศึกษาแล้วไม่มีที่เรียนต่อ แต่ความรู้เพียงเท่านั้นก็นับว่าดีทีเดียว ทางราชการต้อนรับให้เป็นครู ทว่าพี่ชายคนโตซึ่งบวชเป็นพระ นำไปฝากเป็นศิษย์หลวงปู่ฟั่นอาจารโร อัครศิษย์ของจอมทัพธรรมสายพระป่าธุดงค์ คือหลวงปู่มั่นภูริทโต อันหนึ่ง ตอนจบการศึกษาในปี 2486 อายุประมาณ 15 ปีนั้น ท่านเคยติดตามพระพี่ชายออกธุดงค์ในฐานะลูกศิษย์ โคจรไปหลายแหล่งแห่งที่ อาทิ ป่าดิบแถบถิ่นสระบุรี หินกองนครนายก และเข้าจำพรรษาที่ปราจีนบุรี พำนักพักอยู่ที่วัดร้าง ชื่อวัดป่าโยธาราษฎร อันเป็นวัดที่หลวงปู่แว่น ศิษย์เอกอีกท่านหนึ่งของหลวงปู่มั่น ได้มาสร้างไว้พอเป็นแนวทางให้ต่อเติมเสริมแต่ง ตอนนั้นมีกุฏิหลังคามุงจากอยู่หลังเดียว พระพี่ชายบารมียังไม่แก่กล้าถึงขั้นสร้างวัดให้แล้วเสร็จ เมื่อออกพรรษาจึงธุดงค์ต่อไป โดยนำท่านไปยังแปดริ้วบางปะกง ชลบุรี จนถึงระยองและจันทบุรี ไปกราบนมัสการหลวงปู่ลีแห่งวัดอโศการาม ซึ่งพำนักอยู่ที่วัดคลองกุ้ง ที่นั่นยังเป็นป่ารกชัฏอยู่ ไม่จำเริญรุ่งเรืองอย่างปัจจุบัน มีกุฏิกรรมฐานเล็กๆตั้งอยู่ตามโคนไม้อันเงียบสงัด ครั้นจะออกธุดงค์ไปยังบ่อไพลิน แถบถิ่นเขมรต่ำกัมพูชา เวลานั้นเป็นช่วงสงครามมหาเอเชียบุรพา เหตุการณ์ยังคับขันไม่ปกติ ท่านพ่อลีห้ามไว้ด้วยเกรงจะประสบอันตราย แต่พระพี่ชายจะขอไปให้จงได้ ท่านพ่อลีเมตตาศิษย์น้อยที่ติดตามพระพี่ชาย เพราะยังเป็นเด็ก เกรงจะลำบากเอาชีวิตไม่รอด จึงบอกคาถาป้องกันตัวให้ท่องบนจดจำไว้ ถ้าท่องอยู่ในใจตลอดเวลาผองภัยที่มองเห็นด้วยตาเปล่า เช่นเสือลายพาดกลอน มหิงสาควายป่าพญาคชสาร ตลอดจนไผ่ลึกลับที่มองไม่เห็น อาทิเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำ แม้กระทั่งยักษ์ผีสางนางไม้ จะทำอะไรเราไม่ได้เลย คาถาของหลวงปู่ลีมีสั้นๆดังนี้ นะบังโมบัง พุทโธบังหน้า ธัมโมบังหลัง กราบนมัสการลาหลวงปู่ลีแล้ว บุกป่าจากเมืองจันทร์3 วัน 3 คืนก็ถึงบ่อไผ่ลิน ตามรายทางพบเจอพลอยระเกะระกะไปหมด แต่ไม่ได้เก็บใส่ย่ามสักเม็ดเดียว เพราะมาแสวงบุญไม่ใช่มาเสาะหาเพชรพลอย ธุดงค์พักใหญ่ ก่อนจะกลับมาพักอยู่ที่วัดป่าเมืองโคราช อันเป็นเวลาเดียวกับเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรมาทิ้งระเบิด ครั้นเอาชีวิตรอดมาได้ พระพี่ชาย จึงพาไปฝากเป็นศิษย์หลวงปู่ฟั่นอาจโรดังได้กล่าวตอนต้น และได้บรรพชาเป็นสามเณรที่นี่ หลวงปู่ฟั่นสอนว่า ประสูติหมายถึงลมเข้า พระวินัยหมายถึงลมออก ปรมัตถ์หมายถึงผู้รู้ลมเข้าลมออก รู้เท่านี้เป็นอันจบพระไตรปิฎก นอกนั้นเป็นแต่เพียงกิ่งก้าน นับจากเป็นสามเณรถึงบวชเป็นพระ ท่านปฏิบัติธรรมเรื่อยมาไม่ขาดสาย ออกพรรษาแล้ว จาริกธุดงค์ไปกราบพระอาจารย์ต่างๆเพื่อฟังธรรมจากท่านเหล่านั้น ครั้นใกล้กึ่งพุทธกาลปี 2500 อันเป็นปีที่ทางการดำริให้มีการเฉลิมฉลอง กึ่งพุทธกาลเป็นงานใหญ่ทั่วประเทศ ช่วงเวลานี้ หลวงปู่มีพรรษาแก่กล้าพอสมควร คิดว่าการเป็นคนติดที่ติดวัดผิดวิสัยพระป่าธุดงค์ ควรหลีกเร้นจากการยึดติดในที่ต่างๆจะประเสริฐกว่า จึงออกธุดงค์จากวัดป่ารังสีปาลิวัน จาริกข้ามภูพานไปยังพนมนครมุ่งสู่สกลนคร เพื่อไปกราบอธิธาตุหลวงปู่มั่น พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายพระป่าธุดงค์ ซึ่งเก็บรักษาไว้ณวัดป่าสุทาวาสเมืองสกลนคร หลังจากนั้นได้ท่องธุดงค์ไปตามเทือกเขาภูพาน บ่ายโฉมหน้าสู่ภูหมากย่อเพื่อไปยังถ้ำขันตี ระหว่างทางพบเจอพรานเก่าสามนายบวชเป็นชีปะขาว ขันอาสาเป็นมัคคุเทศก์นำทาง เมื่อมีชีปะขาวอดีตพรานเก่าร่วมทางด้วย ถึงจะไม่มีหมู่บ้านให้อาศัยบิณฑบาต ชีปะขาวก็สามารถเสาะหาเผือกมันผลไม้ที่มีอุดมสมบูรณ์อยู่ในป่า มาถวายให้ขบฉันได้ไม่ขัดสน ทั้งนี้เพราะพระป่าธุดงค์ย่อมไม่ยึดติดในรสอาหาร เมื่อไม่ยึดจิตย่อมปล่อยวางเบาสบายชุ่มชื่นเบิกบาน กำหนดอารมณ์ปัจจุบันเป็นตัวปัญญา สำรวมเคร่งครัดในศีล227ข้อ การรักษาศีลให้มั่นคงไม่ด่างพร้อย จะเกิดอำนาจลึกลับมหัศจรรย์ ช่วยป้องกันสรรพอันตรายได้ทุกอย่าง ทั้งในบ้านในเมืองและในป่าเขาลำเนาไพร เพราะศีลคือกำแพงแก้ว ศีลคือรั้วกั้นอันศักดิ์สิทธิ์ ขณะพำนักอยู่ในวัดก็ดีในบ้านในเมืองก็ดี ไม่ว่านั่งสมาธิหรือนอนหลับ ท่านไม่เคยมีนิมิตใดๆเลย ไม่ว่านิมิตความฝันหรือนิมิตในสมาธิ แต่ออกจากชุมชนสู่ป่าดิบดงดำมักเกิดนิมิตอยู่เสมอ และนิมิตเหล่านั้นมักจะปรากฏเป็นความจริงทุกครั้งไป คราวหนึ่ง ธุดงค์ไปถึงป่าสับเขียดตอนโพล้เพล้ ต้องปักกลดพักค้างแรมที่นี่ก่อน ตกค่ำ พรานชีปะขาวทั้งสาม ก่อกองไฟไว้ป้องกันสัตว์ดุร้ายแล้ว ต่างก็เข้ากลดทำความเพียรเช่นเดียวกับท่าน ซึ่งนั่งสมาธิอยู่ในกลด ไม่นานเกิดนิมิตในสมาธิ ภาพที่ปรากฏเป็นลานหินกว้างแห่งหนึ่ง บนแท่นหินกลางลาน มีท่านเจ้าคุณอริยเวทีเจ้าคณะจังหวัดโคราชนั่งอยู่ ส่วนท่านนั่งข้างๆแท่นหิน ทันใด ปรากฏร่างบุรุษผู้องอาจมีสง่าราศีเกินมนุษย์เดินตรงเข้ามา บุรุษผู้นี้สวมใส่อาภรณ์ขาวทั้งชุด ผิวพรรณเป็นสีเขียวปลั่งดังหนึ่งมรกต ท่านเกิดจิตรู้ขึ้นเองว่าเป็นพระอินทร์ ด้านหลังพระอินทร์มีผู้คนนุ่งห่มชุดขาว เกล้าผมเป็นมวยจำนวนเป็นร้อยๆ เดินตามมาหลายสิบแถว จิตรู้บอกว่าพวกนี้เป็นพรหมมาจากพรหมโลก กลุ่มถัดไปซึ่งสวมใส่ชุดขาวทั้งหมดเป็นเทพบุตรกับเทพธิดา เมื่อมาถึงก็นั่งลงกราบด้วยกริยาอันงดงาม พระอินทร์นั่งอยู่ข้างหน้าสุด บอกว่าพากันมาเพื่อขอฟังเทศน์ ท่านเจ้าคุณอริยเวที ก็เทศธรรมจักรและอริยสัจสี่ให้ฟัง พวกที่ฟังเทศมามือเปล่าทั้งสิ้น เวลาฟังธรรม จะพนมมือไว้ที่วางอก พอเทศจบก็พากันกราบ แล้วบอกคำเดียวว่ากลับ พวกที่อยู่ด้านหลังสุด ทยอยลุกขึ้นถอยออกไปก่อนตามลำดับแถว พระอินทร์รั้งท้าย ตอนนี้จิตหลวงปู่ถอนขึ้นจากสมาธิ นิมิตหายวับไปโดยอัตโนมัติ ท่านจึงเอนหลังลงนอนพักผ่อนสังขารที่เมื่อยขบ ไม่นาน ก็เกิดนิมิตอีก ปรากฏว่ามีเทพารักษ์และนางไม้ ที่อยู่ในป่าแถบถิ่นนี้จำนวนมาก นำภัตตาหารใส่พานมาถวาย สิ่งที่อยู่ในพานมีอาทิเช่น ลูกหวายหัวลิง เผือกมันกล้วยสุก พอขบฉันแล้วเสร็จก็บอกพวกเขาว่า จะธุดงค์ไปยังถ้ำขันตี พวกเขาก็พร้อมใจกันพาไปส่ง บ้างขอแบกกลดให้บ้างสะพายบาตรให้ ระหว่างทางในป่าที่มุ่งหน้าไป มีเด็กชายเด็กหญิง ผู้ใหญ่ทั้งหนุ่มและสาว แต่งกายแบบชาวภูไทยปรากฏร่างให้เห็น ทั้งที่ป่าบริเวณนี้เปล่าเปลี่ยววังเวง ห่างไกลแหล่งชุมชนลิบลับ น่าจะเป็นชาวเมืองลับแลซึ่งแฝงเร้นอยู่ในป่าแห่งนี้ รุ่งขึ้นเช้าขบฉันทำภารกิจแล้วเสร็จ หลวงปู่แบกกลดสะพายบาตรออกเดินนำหน้าพวกพรานชีปะขาว และสามารถเดินตรงไปได้ถูกเส้นทางเหมือนเคยไปมาอยู่ประจำทั้งที่เพิ่งเคยธุดงค์มายังป่าแถบถิ่นนี้เป็นคำรบแรก ทำเอาพรานชีปะขาวทั้งสามอัศจรรย์ใจไปตามๆกัน แต่ความจริงก็คือสภาพป่าที่พบเห็น เหมือนกับป่าที่เคยพบเจอในนิมิตทั้งสิ้น แม้กระทั่งลำธารน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาที่ไหลผ่านถ้ำขันตีก็เป็นอย่างที่เห็นในนิมิต ขนาดท่านเองยังนึกแปลกใจอยู่ครามคลั่น เมื่อนำทางพาสามชีปะขาวไปถึงถ้ำขันตี ก็พบเจอถ้ำขนาดย่อมๆแต่ลึกมาก พวกพรานชีปะขาวช่วยกันหาไม้มาทำที่พัก มีรั้วรอบขอบชิด มีที่นั่งที่นอนและทางเดินจงกรมพร้อมสรรพ ใช้เวลาจัดทำ7 วันกว่าจะเรียบร้อย ที่นี่ ท่านนั่งทำสมาธิแล้วเกิดนิมิตอีกหลายหนหลายครั้ง ราวหนึ่งนิมิตในสมาธิ พบเห็นหญิงสาวสองคน แต่งองค์ทรงเครื่องแบบสาวพื้นบ้าน อุ้มน้องมานั่งเล่นอยู่ตรงราวป่าใกล้ที่พัก ถามไปว่า หนูมาจากไหน มาที่นี่ทำไม เด็กสาวคนหนึ่งตอบว่า หนูมานั่งเล่น อีกประเดี๋ยวก็จะกลับบ้าน ถามไปอีกว่า บ้านอะไร เด็กสาวก็ตอบว่า บ้านน้ำซับหยด ถามว่าบ้านน้ำซับหยดอยู่ที่ไหน เด็กสาวคนเดิมก็ชี้มือไปในป่าบอกว่า อยู่ใกล้แค่นี้เอง ท่านมองตามมือที่ชี้ก็ไม่เห็นหมู่บ้านอะไรสักแห่ง ครู่ต่อมาพวกเด็กทั้งสามก็เดินหายเข้าป่าไปอย่างลึกลับ แสดงว่า บ้านน้ำซับหยด ไม่ใช่หมู่บ้านของชาวบ้านป่าในละแวกนี้ ต้องเป็นเมืองลับแลอะไรสักแห่ง ซึ่งตั้งอยู่ในมิติลับแล มีความลี้ลับมหัศจรรย์ไม่ต่างกับแดนสนธยาอาถรรพ์ และสวรรค์นรก ซึ่งแยกไปอยู่ในมิติอื่น แต่บางส่วนก็สลับทับซ้อนกับโลกมนุษย์เรานี่แหละ การจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำขันตี อันมีความสงบสงัด การปฏิบัติจิตย่อมได้ผลดีขึ้นเป็นลำดับ สามารถปล่อยวางในสังขารร่างกาย รูปนามขันธ์ห้า จิตเดินไปตามกระแสแห่งมรรคมิได้ขาดช่วงขาดตอน ผิดกับตอนอยู่ในเมือง การปฏิบัติจะครึ่งครึ่งกลางๆไม่ค่อยเห็นผล ต่อมาอีกคืนหนึ่ง ท่านนั่งสมาธิอยู่เกิดนิมิตในสมาธิ เห็นตายายสองคนถือขันใส่หน่อไม้มาถวาย แล้วชวนให้ไปดูช้างป่าที่ตาจับมาได้ใหม่ๆท่านไม่รับขันหน่อไม้และไม่รับการนิมนต์ของแก คืนต่อมาสองตายายก็มาปรากฏในนิมิตสมาธิอีก คราวนี้ ขับเกวียนเทียมด้วยวัวคู่สีดำมาเมื่อม มานิมนต์ให้ไปที่บ้านของแกอีก ท่านเกรงใจขึ้นมาจึงยอมขึ้นเกวียนไปด้วย บ้านสองตายายเป็นกระท่อมตั้งอยู่กลางไร่ผลไม้ ถึงบ้านแล้ว ตายายเอากล้วยและผลไม้แปลกประหลาด ไม่เคยเห็นและไม่เคยฉัน ก็รับมาขบฉัน ฉันเสร็จตายายเอาจีวรมาให้เปลี่ยนก็ยอมเปลี่ยน เอาน้ำขมิ้นมาให้ลูบไล้ก็ยอมทำตาม หลังจากนั้นก็บอกลากลับที่พักชรอยสองตายายจะเป็นอาถรรพ์ป่า ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ เพราะไม่นานต่อมาท่านโดนเห็บป่าขบกัด พิษของมันร้ายแรงมาก ทำเอาท่านได้ไข้นอนสมลุกไม่ขึ้น พวกชีปะขาวพรานเฒ่า ลงไปตามหมอเถื่อนจากบ้านนาไร่มาฉีดยาให้ท่าน อาการก็มีแต่ทรงกับทรุด เป็นไข้หนักเสียจนตัวเหลืองไปหมด แต่ท่านไม่หวั่นไหวต่อความตาย ถือว่า สังขารนี้ไม่ใช่ตัวตนอะไรของเรา ค่ำคืนหนึ่งขณะนอนสมไข้ขึ้นสูงจนผล็อยหลับไป ได้เห็นในนิมิตว่า มีหลวงปู่ผู้เฒ่าองค์หนึ่ง เหาะคล้อยเคลื่อนลงมาจากผืนฟ้านภาอากาศ ถึงพื้นแผ่นดินแล้ว เดินมาถามว่าเป็นอะไร ตอบไปว่าเป็นไข้ หลวงปู่ผู้เฒ่าเมตตา เอามือช่วยนวดเนื้อนวดตัวให้ เกิดอัศจรรย์ว่ามีเรี่ยวแรงอย่างกระทันหัน สามารถลุกขึ้นนั่งได้เองไม่ต้องให้ใครช่วยประคอง จึงก้มลงกราบหลวงปู่ ท่านก็บอกว่าถ้าทนไปได้ จะได้ดี กล่าวขาดคำก็เหาะขึ้นไปบนอากาศหายลับไป ส่วนท่านพอลืมตาตื่น ที่ป่วยหนักก็หายป่วยได้เองอย่างลึกลับ เหมือนไม่เคยเป็นอะไรมาก่อน หลังจากปฏิบัติธรรมเป็นพุทธบูชาอยู่ที่ถ้ำขันตีนาน4 เดือนแล้ว ได้ธุดงค์กลับมายังวัดป่ารังสีปาลิวัน พรานเฒ่า ที่บวชเป็นชีปากขาวทั้งสาม ก็แยกตัวไปธุดงค์ตามทางของพวกเขา ท่านพักรักษาตัวให้แข็งแรงอยู่ระยะหนึ่ง ก็ต้องธุดงค์ไปกราบพบครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ ต่างกรรมต่างวาระ อาทิเช่น เคยไปศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่ดุลอตุโล และเคยไปอยู่ปฏิบัติจิตกับหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมเป็นต้น สำหรับหลวงปู่ที่กล่าวถึง ปฏิปทาบางส่วนของท่านมาแต่ต้น ก็คือหลวงปู่เหลืองฉันทาคโม ซึ่งต่อมา ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระชินวงศาจารย์ แห่งวัดป่ากระเดื่องทอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง เซนโปโร น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม่อน และอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิด รวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในหนึ่งแคปซูล สามารถตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพให้กับทุกเพศทุกวัยได้ในทุกมิติ เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต